ราศีมิถุนหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรัก โชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆ จะเป็นอย่างไรมารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนมารับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกรณ์ด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์ดีๆ สำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ราศีมิถุนจัดอยู่ในราศีธาตุลม มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนคู่ มีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธ ชาวราศีมิถุนถือว่ามีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสารเจรจา ปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมได้เป็นอย่างดี มีปฏิภาณไหวพริบที่เฉียบคม สามารถใช้สติปัญญาและคำพูด เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ต้องการ และถ้าหากชาวราศีมิถุนจะพูดหรือแสดงออกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะได้รับความสนใจจากบุคคลรอบข้างอยู่เสมอ เรียกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุน คือดาวพุธได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะที่มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ สิ่งที่ได้มาแบบฟลุกๆ ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้จะทำให้ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภ และเป็นโชคลาภที่ได้มาจากหลากหลายช่องทางมาก ทั้งนี้ก็เพราะดาวพุธได้โคจรไปกุมอยู่กับดาวกลุ่มใหญ่ในเรือนลาภะนั่นเอง จึงเป็นสาเหตุที่ดาวดวงอื่นๆ จะมีอิทธิพลต่อดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุน และเป็นสาเหตุที่บังเกิดโชคลาภต่างๆเหล่านั้น ดาวกลุ่มนี้ได้แก่หนึ่ง คือดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคม การติดต่อพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง จึงจะนำโชคลาภมาให้ หรือเพื่อนอาจจะนำของฝากของขวัญของที่ระลึกมาส่งมอบให้ ดาวดวงที่สองที่มีอิทธิพลกับเรือนลาภะนี้ ก็คือดาวมฤตยู ซึ่งมีความหมายถึงสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือสิ่งที่ได้มาจากต่างถิ่นต่างที่ไกลๆ เรียกว่าโชคลาภจะได้มาจากแดนไกล ดาวดวงที่สามคือพระราหู ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพหมายถึงการช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุน โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะได้ตำแหน่งเทวีโชค จึงมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง มีวัย มีศักดิ์ มีฐานะทางสังคมสูงกว่าเรา เช่นอาจจะเป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บังคับบัญชาของเรา หรือเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงภายในบ้านของเรา และอีกด้านหนึ่งดาวเจ้าเรือนลาภะที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยตรง คือดาวอังคารก็ได้โคจรไปอยู่ที่เรือนสุภะเช่นกัน ในลักษณะนี้ทางโหราศาสตร์เรียกว่าการแลกเรือนเกษตร ระหว่างดาวอังคารและพระราหู การแลกเรือนเกษตรนี้ก็ถือว่ามีคุณสมบัติเทียบเท่ากับเกษตราธิบดี คือมีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง ดวงดาวทั้งสองจึงมีกำลังมาก ด้วยการที่ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็โคจรอยู่ในเรือนสุภะ และดาวเจ้าเรือนสุภะก็กลับมาโคจรอยู่ในเรือนลาภะ การไล่ดาวแบบนี้นะครับ คนที่ไม่ได้มีพื้นฐานในทางโหราศาสตร์ อาจจะฟังดูแล้วงงๆบ้าง แต่คนที่พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับ จะรู้ว่าลักษณะการแลกเรือนแบบนี้ เป็นลักษณะที่ส่งผลดีให้กับดวงชะตา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้ ถ้าหากจะเกิดโชคลาภขึ้น โชคลาภนั้นจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญมากสำหรับชาวราศีมิถุนในระยะนี้ ถือว่าเป็นสาเหตุที่จะทำให้ดวงชะตาเปิดไปสู่ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในอนาคต นั่นคืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ที่โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวราศีมิถุนพอดี ด้วยการที่ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ ถือว่าให้คุณและส่งผลดีกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็ยิ่งบวกความหมายของดาวพฤหัสบดีเข้าไปอีก ดาวพฤหัสบดีนี้ได้โคจรเข้าสู่จุดกลางศีรษะของชาวราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา และจะยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีกกระทั่งประมาณหนึ่งปี จะมีอิทธิพลทำให้ชีวิตโดยรวมของชาวราศีมิถุน ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมา จะพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน ก็เพราะดาวพฤหัสบดีนี้เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และโคจรอยู่ในเรือนของตนเอง ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี บวกกับช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีดาวเกตที่เป็นสัญลักษณ์ของการส่งเสริม ดาวดวงใดๆก็ตาม ที่ดาวเกตโคจรไปกุมกันอยู่นั้น จะยิ่งทำให้ดาวดวงนั้นมีคุณหรือส่งผลดีกับดวงชะตาเป็นสองเท่า ในช่วงระยะเวลานี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ที่จะทำให้ชาวราศีมิถุนได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ถือเป็นการเริ่มต้นนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน หรือมองว่ายังไม่ได้ประสบผลสำเร็จ ทั้งนี้ก็เพราะดวงดาวที่จะส่งผลดีนี้เพิ่งได้เริ่มโคจรเข้ามาในจุดที่ให้อิทธิพลกับดวงชะตา และจะยังคงอยู่แบบนี้ไปอีกนานพอสมควร สิ่งต่างๆที่เริ่มลงมือทำในขณะนี้อาจจะส่งผลในอีกระยะเวลาหนึ่ง การเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ และอีกด้านหนึ่งที่ดาวศุกร์ทำหน้าที่ก็คือทำหน้าที่เป็นดาววินาศ ก็คือสิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยไม่ได้วางแผนมาก่อน สำหรับคนที่มีอาชีพหน้าที่การงานทำอยู่แล้ว จึงจะได้รับผลจากดาวศุกร์ คือจะมีงานเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มีงานที่ต้องเร่งรีบทำให้เสร็จผุดขึ้นมา มีงานสำรองหรือมีงานเสริม มีอาชีพที่สองเกิดขึ้น และสิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลดีให้กับดวงชะตาในภายหลัง อิทธิพลที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนกัมมะ กุมกับดาวพฤหัสบดีและดาวเกตนี้ ถือว่าได้ตำแหน่งมหาอุด เป็นตำแหน่งที่สูงส่ง มีกำลังมาก ก็ยิ่งจะเป็นตัวส่งเสริมให้อาชีพหน้าที่การงานของชาวราศีมิถุน พบเจอกับความเจริญก้าวหน้านั่นเอง อิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนี้ จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ส่วนคนที่กำลังตกงานมองหางานอยู่ ก็ถือว่าจะได้รับผลดีจากการโคจรยกย้ายราศีจากดาวกลุ่มนี้เช่นกัน กลุ่มอาชีพที่จะได้รับผลดีจากดาวกลุ่มนี้ ได้แก่หนึ่งคือดาวพฤหัสบดี เกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์งานสอนต่างๆ แพทย์ทนายความนักกฎหมาย วิศวกร งานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว สอง คือพระศุกร์ได้แก่งานที่เกี่ยวกับกิเลสของคนทั้งหลาย เช่น การเงินของหอมเครื่องประดับของสวยของงาม งานศิลปะ งานบันเทิง ดนตรี การแสดง อาหารการกิน สาม คืออิทธิพลของดาวเกต ที่ได้แก่งานซึ่งเกี่ยวกับคลื่นความถี่ทั้งหลาย ยกตัวอย่างเช่น งานเกี่ยวกับการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ วิทยุสื่อสาร สัญญาณภาพ สัญญาณเสียง การขายโทรศัพท์มือถือ รวมกระทั่งถึงคนที่ทำงานออนไลน์ ก็จะได้รับผลดีจากการโคจรจากดาวกลุ่มนี้เช่นกัน มาถึงเรื่องความรักของชาวราศีมิถุน ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ชาวราศีมิถุนมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องความรัก คู่ครองชีวิตคู่ ซึ่งในที่นี้ก็ถือว่าเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนกัมมะ ที่หมายถึงเรื่องอาชีพหน้าที่การงานที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้วตอนต้น ในเมื่อดาวพฤหัสบดีนี้โคจรได้ตำแหน่งที่ดีคือเป็นเกษตราธิบดี เกี่ยวกับเรื่องความรักของชาวราศีมิถุน จึงเป็นไปในทางที่ดี และดาวพฤหัสบดีได้โคจรกุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่หมายถึงเรื่องของการเริ่มต้น ชาวราศีมิถุนท่านใดที่กำลังโสดมองหาคู่อยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ในความรักครั้งใหม่ แต่สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว การที่ดาวพฤหัสบดีไปโคจรกุมกับดาวศุกร์นี้ อิทธิพลของดาวศุกร์ส่วนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ อาจจะมีผลเสียอยู่บ้างเกี่ยวกับสุขภาพของคนรัก หรืออาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องได้ห่างกันสักระยะหนึ่ง อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเป็นต้น มาถึงเรื่องที่ต้องเตือนกันไว้สักเล็กน้อยครับสำหรับชาวราศีมิถุน นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเอง ทั้งนี้เพราะชาวราศีมิถุนยังคงมีดาวมรณะที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บคือดาวเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีหมั่นตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำ มาดูเรื่องการเสริมลัคนาราศีเกิดในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้กันครับ ด้วยสาเหตุที่ดาวประจำตัวคือดาวพุธในระยะนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะ อาจารย์จึงอยากจะให้เสริมชะตาเกี่ยวกับเรื่องของดาวพุธหรือพระพุธนี่เอง วัตถุทานที่เกี่ยวกับดาวพุธนี้ได้แก่ วัสดุอุปกรณ์การเรียนการศึกษา การทำบุญใส่บาตร การบริจาคหน้ากากอนามัย ใครที่ยังไม่พร้อมทางด้านทุนทรัพย์ ก็สามารถใช้วิธีอาราธนาศีล และตั้งตนอยู่ในปิยวาจา เมื่อได้ทำแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือ วิญญาณบรรพบุรุษ และผู้มีพระคุณทุกๆท่าน ขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบไว้เป็นพยาน แล้วอธิษฐานในสิ่งที่ตนเองปรารถนา หากไม่เกินบุญกรรมที่ตนเองได้สร้างไว้นะครับ สิ่งต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จโดยเร็ว ก็ขอให้ชาวราศีมิถุน และคนทั้งสิบสองราศีทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ จงประสบความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้น อุปสรรคปัญหาศัตรูคดีความ โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุต่างๆ และจนกระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการนะครับ อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยสำหรับคนทั้งสิบสองราศีแบบนี้ กดติดตามช่องของอาจารย์ณกรณ์ไว้ แล้วจะไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์ดีๆแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ในช่องของอาจารย์ณกรณ์ก็ยังมีคลิปคำพยากรณ์สำหรับคนทั้งสิบสองราศีในช่วงระยะเวลาต่างๆ ให้รับชมอีกมากมายหลายคลิปนะครับ กดติดตามแล้วเข้าเลือกรับชมด้วยการกดจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ